โย่สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับไปอยู่กับผม IceSeed นะแล้วนี้ก็อยู่ในเกม Roblox อีกแล้วนะครับผม ก็อยู่ใน map ของอนักวิ่งในตำนานนะครับผมเป็นมันมันชื่อด่านว่าอะไร Speed and Step ปะไม่รู้ดิจำไม่ได้ละ โอ๊ยโอ้ ก็ ด่านนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ก็เหมือนด่านทั่วๆไป แต่ว่ามันจะมีทุงทุงทุงไล่กระทืบเรา แล้วก็มีด่านให้เรากระโดดหลบอย่างมากมายนะครับผม แต่การที่จะหลบทุงทุงทุงได้เราต้องเร็วประมาณนั้นนะครับโอ้โหเชื่อแม่งเร็วเกินพี่ชายดูดิแม่งเป็น The Flash เลยดูดิแต่ตอนนี้เราเร็วไม่พอ และการที่จะเร็วได้อย่างนี้ก็คือเราต้องวิ่งครับผมนี่วิ่งอย่างนี้ แล้วมันก็จะเพิ่มเลเวลการวิ่งเราไปเรื่อยๆนะครับ นี่ค่อยๆไต่เป็นระดับระดับไปนะครับผม และใครอยากจะเพิ่มก้าวเร็วๆนะครับแบบไม่ต้องเดินแล้วก็แค่มายืนตรงนี้ครับเป็นลู่วิ่งนะครับใครอยากโหดเติมแม่งเลยครับผมนี่ยังไง ห้าสิบเก้า Robux คูณสามโอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดโอ้โหแม่ง <laughs> อันนี้อะไรคือมีคือมีระดับ cosmic อะป้าเดี๋ยวเราไปดูว่าด่านนี้มีอะไรบ้างนะครับ นี่เขาต้องให้กระโดดหลบด้วยเห็นไหม โดนในสีแดงทีก็คือ กลายเป็นขี้นะครับผมเละเป็นขี้เลยนี่คือชัยชนะนะครับนี่มันก็จะย้อนกลับไปตรงนี้ ผมว่านั้นถ้าเกิดยิ่งไกลยิ่งจะได้เยอะขึ้นตอนนี้ก็ต้องการสาม นะฮะ คือมันจะเป็นตัวคูณเว้ยเนี่ยเห็นนะปกติเราจะ ได้แค่ทีละหนึ่ง จะได้ทีละหนึ่ง เอ็กซ์ พี นะครับแต่ก็ถ้าเกิดเราคูณไปเรื่อยๆอ่ะ เอ่อปลดล็อกไปเรื่อยๆก็จะได้แบบสอง สาม อันนี้ก็ต้องเก็บเวลกันไปนะครับนี่ได้ไปแค่ ได้ไปห้า ต้องการห้าใช่ปะ อ้าวไม่ใช่เหรอ อ๋อนี่ผมกดไปแล้วต้องการสิบห้านี่หว่าลืม <laughs> เวรกรรมมันไปได้ปะวะลองไปดิ ต้องหลอกล่อ เอ้ยมีคนหลอกให้แล้วเว้ยโอ้ my god เอ้ยเดี๋ยวนะ ไม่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 ทุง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 ซาฮู no เอ้ยได้เว้ยวู้ฮู้ เอามาสาไม่ดุมเอ้ยอย่ามาทำผมนะ ผมอ่ะไม่ชอบอย่ามาทำผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุงทุงโอ้โหโถ เอาเป็นว่าเราเก็บเล็กผสมน้อยไปก่อนนะ ไอ้เชี่ยใครเมื่อกี้อะไรอ่ะเร็วจังวะเราจะไม่รีบนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรารีบอ่ะเราจะตายเว้ย เย้ let's go ต่อไปหนึ่งร้อยเลย what the f เขาเนี่ยชนะได้แน่ทุงทุงทุงซาฮู ฮะ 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 โอ้ยได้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  อันนี้อันนี้รอครับอันนี้รอ แม่งไอ้กูดู Trail Runner ซะเลยโอ้ Trail Runner ทุกคน เฮ้ยทันวะทันทัน Trail Runner วุ้ยได้แปดเลย อ่านไปไปไปมาดูสิว่า part นี้ผมจะไปถึงเท่าไหร่ โอ้โหได้ลอยแล้วเว้ยเป็นไงมาดูถูกพี่ไอโอ้โห มาดีดีรีบให้หนุ่มดูดูดูบับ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 โอ้โหต่อไปห้าร้อยโอ้โห what the fuck เยอะเกิน เร็วดูดาสายฟ้าแลบ เฮ้ยอันนี้ไม่ต้องกระโดดแล้วว่ะโคตรเจ๋งอะ เร็วจัดอะแบบ เท้าเท้าลอยพื้นอะพี่ชาย ไปเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นเลย อ่าเราจัดจัดจานอันนี้รอดไปเลยฟู ยะ ยะ มันอุ้ยมัน มันจะผ่านป่าวะเนี่ยเฮ้ย พี่ชาย มันไกลขึ้นเลย <laughs> ไม่ได้ว่ะ มันต้องเก็บมากกว่านี้ครับ ต้องเก็บเรื่อยๆครับโอ้โหยากว่ะไอ้เชี่ยมันยากจริงเนี่ยมัน มันใช้เวลานะเกมเนี้ยใช้เวลามากเลยครับ คือถ้าถ้าชีวิตคุณแบบว่ามีเวลาเหลือจัดๆอ่ะก็จัดได้ครับเกมนี้อ๋อต้องกดเกิดใหม่ด้วยครับ นี่ ก็คือก็ต้องเล่นอีกจนให้ถึงห้าสิบ แล้วก็จะคูณสองไปเรื่อยๆแปลว่านี้ก็เอ้าวิ่งธรรมดาโอ้โอ้ อ๋อและไอ้นี่มันจะเพิ่มขึ้นด้วยมันจะเก็บเวล เร็วขึ้นนะครับ นี่จัดอย่างนี้เลยแล้วกัน ยะ เห็นนะมันมันเป็นมันกลายเป็นสามสิบห้าแล้วครับ มันก็จะเร็วคูณไปอีกเรื่อยๆเฮ้ยโคตรชอบเลยว่ะ อุ้ยผมอยากสร้างเกม Roblox ว่ะ เฉยเชี่ยเป็นโคตรหน้ามันเลยว่ะ เอาอีก แรงอีก เร็วอีก เอาละผมว่าเขาเนี่ยได้ละจริงๆของจริงเลยเอา เผลอไปเหยียบเฉย ว้าว yes ว้าวว้าว เฮ้ย ถึงว่าถึงว่า ถึงเอ้ยมาดิ อันนี้อันนี้อันนี้ห้ามพลาดอันนี้ห้ามพลาดอันนี้ห้าม ห้ามพลาดห้ามพลาด เฮ้ยเฮ้ยโธ่ <laughs> ว้าวห้ามพลาดไง วันนี้อันนี้เป็นลู่วิ่งธรรมดาได้เลยเขาเรียกว่าลู่วิ่งธรรมชาติครับ เอ้ยได้ว่ะ เชื่อเขามีพลังมหาศาลว่ะพี่ไอ้อะเฮ้ยพี่ไอ้ไม่มีพลังมหาศาลมากมายว่ะ อันนี้แม่งไม่ทันแน่อืมยี่สิบ เฮ้ยสองร้อยแล้ว เย้โอ้ต้องการห้าร้อย ไม่ ขอจุติสองได้เปล่าสามเลยอะสี่หกยี่สิบจ้า จ้า เฮ้ย จ้าจ้า พี่ไอ้น่ะมันรวดเร็วทันใจ ถูกใจวัยรุ่นเหลือเกิน นี่ไง ไม่มีพลาดแม้แต่ครึ่งวิ งะ เอ้า เอ้า <laughs> What the fuck มันเลยว่ะ <laughs> เชี่ยแม่งเร็วเกินไปจนเลยอ่ะ เออ <laughs> มาแล้วกว่าจะได้ตายไปสิบ มาแล้วฮะห้าร้อยครับผม ไปยังเอาให้โอ้โห แค่นี้เหรอ บวกมาเจ็ดสิบอู้ก็เยอะอยู่ ก็ต้องวิ่งให้ถึงให้เป็นแบบจุติอะครับถึงจะสามารถผ่านด่านนั้นได้ แต่ลองผ่านดูไหม ลองเลยแล้วกัน แต่ดูจากความเร็วไม่น่าไหว ไม่น่าไหว <laughs> พี่จ๋า ไอเชี่ยมันยากจริงๆเนี่ยเฮ้ยเกมนี้มันยากกว่าที่คิดว่ะทุกคน แบบเชี่ยแม่งอย่างเดือดอะ คือพอเลเวลเราเพิ่มใช่ป่ะแล้วแบบ pattern ที่เราทำเลเวลที่แล้วอะแม่งก็ผิดแปลกไปเลยอะ เหลือเชื่อมาก แล้วพี่ไอเลือกอะไรได้บ้าง เนี่ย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  pattern ที่แล้ว เอ๊ะ แม่งเอ้ย ทางลัดก็ไปไม่ได้ เอ้าชนทีเดียวเอง โธ่ มันไม่ใช่มันไม่แดงด้วยซ้ำอ่ะ แย่ละ จุติดีรีบรีบจุติดี ต้องไปห้าสิบจุติได้ครับถึงจะจุติได้ เฮ้ยอะจ้าจ้าจ้า เออ ได้ยินสิวะ เออ เจ้บอย จีบอยความเร็วแนะนำคือระดับหกสิบพระเจ้า สองพัน ให้พี่เองเล่นเธอพี่ชาย ปล่อย เอ เอฟ เค ก็ได้ครับยืนชิวๆสบายๆ นี่ผมเล่นมาสามสิบนาทีแล้วเนี่ย แม่งเอ่ยเดี๋ยวถ้าจุติถึงจุติสามเสร็จแล้วก็จบคลิปเลยนะ เลยนะครับผมเพราะว่าอ้าว <laughs> จบเลยกูคราวนี้เกมนี้ต้องใช้เวลาฟาร์มนานมากครับ มันไม่ใช่เกมทั่วไปเว้ยมันคือเกมทั่วไปของ Roblox เอ้ยเอ้ย <laughs> พี่จ๋า โถ หวาน โอเค ลองไหมอยากรู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไงตรงนี้ โอ้ย ชื่อมันเร็วจัดเลยเนี่ยแล้วแล้วด้านข้างอะไปบ่ได้แล้วครับ ด้านข้างน่าจะไปไม่ได้ครับ มาดิ เออก็ไปตามไปดิ เฮ้ยไม่ทันได้เลยอะ อย่าอย่า เชดี้ไอเชี่ยมันเร็วเกินระดับหกสิบจริงด้วยโอ้แล้วมันวิ่งมันขึ้นอย่างยากเลยอะ เชยแล้วกูโอ้โหอีกกี่ชาติแล้วกูจะไปถึงกันเนี่ยงั้น ผมว่ามันใช้เวลามากเกินไปว่ะเกมเนี้ย ชีวิตมึงต้องว่างขนาดไหนมันเล่น <laughs> มันต้องว่างขนาดไหนถึงถึงมาเล่นเกมเนี้ยด้านขวาก็ไปไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้อ๋อ อุ้ยจบละ จบแล้วจบแล้ว ยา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  โอเคทุกคนครับผมว่าน่าจะมาได้ทุยผมว่าน่าจะมาได้แค่นี้ว่ะ เออเพราะว่ามัน <laughs> มันใช้ดูดิไม่ใช้เวลานานมากในการฟาร์มอะเอือกกูตายอะ <laughs> รีบรีบเกินเร็วอันนี้เร็วเกินไปนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่ ผมเออเออเอาเป็นว่าเอาพอแค่นี้กันแต่ถ้าใครอยากให้ผมเล่นต่อนะแบบให้ทรมานต่อไงก็ เม้นมาได้นะครับอ่าเม้นว่าวิ่งต่อเลยเออวิ่งต่อนะครับผมใน part หน้าเดี๋ยวมาเจอกัน ถ้าเม้นเยอะนะแล้วก็ถ้ากดไลค์ครบ อ่ายี่สิบนะครับผม เดี๋ยวมาเล่นต่อให้นะโอเคท่านก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็มาติดตามชมไปเลยโอเคบ๊ายบายโอ้โหเย้